ธนาคารอาคารสงเคราะห์ซึ่งเป็นธนาคารของรัฐมีพันธกิจเรื่องช่วยเหลือทำให้คนไทยมีบ้าน จึงได้มีการจัดงาน GHB Home Loan Fair Online at นครราชสีมาขึ้น เพื่อช่วยเหลือให้พี่น้องประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ มากมายภายในงาน
สิทธิพิเศษที่ทางเราจะมอบให้นะคะก็จะเป็นวงเงินที่อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยที่ถูกมาก สุดท้ายก็คือในเรื่องของการยกเว้นค่าธรรมเนียมยื่นกู้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีประโยชน์กับผู้ที่อยากมีบ้านเป็นของตนเอง สิทธิพิเศษต่างๆที่เรามอบให้เนี่ยก็น่าจะตรงประเด็นในการที่ทำให้คนไทยมีบ้านในปัจจุบัน
ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์เราได้เตรียมอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ยปีแรกนะคะอยู่ที่ สองจุดหกศูนย์ ส่วนปีที่ สอง จะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดสามห้า ณ ปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ ปีที่ สาม นี้ก็ลบอีกค่ะ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดแปดศูนย์ ก็จะอยู่ที่ สามจุดสามห้า ส่วนพอปีที่ สี่ ขึ้นไปเป็นสวัสดิการเราก็จะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบหนึ่ง ส่วนลูกค้ารายย่อยทั่วไปจะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้า ลูกค้าสามารถสนใจยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้จนถึง สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อนุมัติและทำนิติกรรมได้ภายใน สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ
สำหรับงานมหกรรม GHB Home Loan Fair Online at นครราชสีมานี้ ท่านสามารถรับชมรับฟังและจองสิทธิ์การยื่นกู้ได้โดยผ่าน คิว อาร์ Code ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ แล้วก็โดยผ่าน Facebook Live สี่ เพจได้แก่เพจธนาคารอาคารสงเคราะห์เขตนครราชสีมา เอ็ม คอท อีสาน เพจโคราช Living เพจ Korat Inside Channel ค่ะ เชิญทุกท่านรับชมรับฟังแล้วก็ยื่นจองสิทธิ์ได้เลยนะคะ
อย่าลืมนะคะ
พบกันครับ